เพราะอิสระทางการเงิน ไม่ใช่ความฝันของใครบางคน แต่มันคือชีวิตที่ทุกคนควรได้มี ลองจินตนาการถึงชีวิตที่เบากว่านี้ ไม่มีความกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย มีเวลาให้สิ่งที่รัก มีอิสระในการเลือกชีวิตแบบที่ต้องการ นี่ไม่ใช่ภาพฝัน ลมๆแล้งๆ แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างได้จริง ด้วยพลังของ Passive Income หนังสือ Passive Income เครื่องทุ่นแรงสู่อิสรภาพการเงินโดยจักรพงษ์เมษพันธุ์โค้ชหนุ่ม หนังสือเล่มนี้นั้น จะพาคุณเปิดประตูสู่โลกของรายได้ แบบไม่ต้องแลกเวลาทั้งหมด ไปกับการทำงาน และชวนคุณเปลี่ยนมุมมอง การสร้างรายได้ใหม่ทั้งหมด เพื่อเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่มีเงินทำงานแทนคุณในเล่มนี้ คุณจะได้เรียนรู้ วิธีสร้างอิสรภาพการเงิน แม้คุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ เทคนิคการเปลี่ยนงานให้กลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง เทคนิคการเปลี่ยนงานให้กลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง แผนเกษียณแบบคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ต้องรอถึงอายุ 60 ยาวไปจนถึง 40 ไอเดีย สร้าง Passive Income ที่คุณสามารถนำไปต่อยอดได้จริง และอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ ด้วยประสบการณ์จริง และกรณีศึกษาจากชีวิตจริง หนังสือเล่มนี้จะเป็นแผนที่นำทางคุณสู่ชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างแท้จริง ถูกต้อง ไม่หลงทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เหนื่อยกับเงินที่ตึงมือ หรือผู้ประกอบการที่ต้องการสร้างกระแสรายได้เพิ่มเติม หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคุณเวลาในชีวิตที่เดินไป เราควรเบาสบายทางการเงินมากขึ้น ไม่ใช่เหนื่อยหนักไปตลอดชีวิต มาเรียนรู้วิธีการสร้างเครื่องทุ่นแรง ทางการเงินที่จะทำงานหนักแทนตัวคุณ เพื่อให้คุณมีเวลากับชีวิตในแบบที่ต้องการกันดีกว่า